เป๋ายืนให้มันเฉยๆสิให้ถ่ายผ่านไฟก่อนนะ ยิ้มเบายิ้มสวยยิ้มสวย ยิ้มสวยยิ้มสวยไม่กระโดดยิ้มสวย ยิ้มหล่ออ๋อไม่ใช่สวยยิ้มหล่อดีๆที่แม่จะถ่ายยืนนิ่งๆสิกระโดดมันภาพมันก็เคลื่อนไหวแล้วสิ ยืนนิ่งๆสิไปนั่งโซฟานั่งโซฟา ไหนไปยืนนิ่งอะไปเขาไปนั่งห้องมูมินไป ห้องมูมิน ไหนยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่ง โอ้ล้วงกระเป๋าด้วยเหรอ โอ้โห กินอะไรมาครับ
ไปก่อน
ใครทำให้ลูก
ไปนี่
อ๋อแล้วขอบคุณครับไหมลูกขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
ไปขึ้นมานั่งมูมินทั้งขึ้นมานั่งนู้น แล้วมูมินวันนี้น้องเจ้อจะกลับแล้วนะครับวันเจ้อมาใหม่แต่วันน้องเจ้อมารอบหน้าไม่นอนห้องนี้แล้วนะน้องเจ้อจะไปนอนห้องคิตตี้
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เจ้ชอบห้องคิตตี้ก็ต้องแบ่งกัน นี่เอาใจน้องก่อนนะนอนห้อง นี้ แล้วก็
แล้วใครนอนห้องนี้
ฮะ
ใครนอนห้องนี้ อ๋อพ่อเอ๊ะ
ก็เดี๋ยวให้คนอื่นมาผัดนอนว่าไง ให้นะเมพี่ นี่ห้อง
นี่ปามี
หนึ่ง
แล้วก็นมปุ่น
ทำไมสวยจังเลยห้องน้ำอีกแล้วก็ ห้องน้ำห้องน้ำ อุ้ยน่าสด ทุกรายละเอียดจริงๆของลุงโอเขานี่ห้องมูมินก็ต้องเป็นมูมินนะคะทุกอย่างเป็นมูมินหมดมูมิน โอ้ยลืมมุมนี้ นี่ <laughs> อันนี้พรมเปียกความจริงต้องวางตรงนี้ ทุกอย่างเป็นมูมินจริงๆ